หลังจากที่เคลียร์มดไปเมื่อกี้นะฮะ รู้สึกว่ามันมีแมงกิ้งขี้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะขอดูนะฮะ ว่ามันได้อะไร ได้อะไรนะครับ ว่าไงแมงกิ้งขี้ Ash of War Golden Land นะฮะ เหมือนจะเป็นกระบองนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเทสนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ รู้สึกว่าเมื่อกี้เราก็ได้ พลังตูดศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ แล้วคราวนี้ Ash of War เดี๋ยวเราจะมา Equip เจ้านี่กันก่อนนะฮะ กระบองนะครับ เดี๋ยวผมจะดูกระบอง มีกระบองอันไหนที่ใช้ได้นะฮะ Merce นะฮะ เราเคยมีกระบองอยู่นี่นะ กระบองสวยๆ งั้นเอาอันนี้แล้วกัน กระบองอันนี้นะฮะ แล้วเราก็จะมาใส่เถ้าสงครามดูสิ Arch War นะฮะ Bush Merce อยู่ไหน อันนี้คืออะไร Skull Style ไม่น่าจะใช่ครับ เหมือนจะเป็นชูกระบองขึ้นมามากกว่านะครับ มันไว้ใช้กับอะไรเนาะ เดี๋ยวลองดูอันนี้ที่ฮะ นี่ครับ นี่เหมือนจะเป็นอาวุธอันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใส่กับกระบองนี้ดูสิ นี่ฟาดยักษ์นะฮะ Golden Land นะครับ สี่ Sacred นะฮะ Quality Green Heavy Standard นะครับ นี่ก็เป็นบวกมานิดหน่อยนะฮะ อันนี้จะเป็น Holy นะครับ บวก Holy ขึ้นมาเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่กระบองฟาดยักษ์กันนะฮะ ดูซิ กระบองฟาดยักษ์ นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเราไปลองที่สวยๆกันนะครับ ฟืบตั้มตั้มโอ้โหโห สุดยอด สุดยอด ยังรอสาตั้มตั้มซุ่ม มันเป็นท่าเดียวกับเจ้าต้มเจ้าบอสตัวเมื่อกี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาเหยื่อนะฮะ เราจะไปหาเหยื่อดูซิ โห เป็นเถ้าสงครามที่แบบโคตรเท่อะ เท่มากๆ เฮ้ย อืม ต้องเดินไปตามทางแบบนี้อีกแล้วเหรอ ก็ตกสิครับ ก็ตกสิครับ มีทางที่แบบว่าไม่เสียวบ้างไหม เมื่อกี้เรามาได้ตรงนี้นะ อ๋อ นี่ไงพี่มด พี่มดนะฮะ เราก็จะเรียกมาเลยครับ ตั้ม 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 ใส่พี่มดเลย โอ้โอ พี่มดไม่เป็นไรเลยเหรอ ฮะ ฮะ เฮ้ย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 ติดติดติด ติดนะฮะ ไปที่กว้างๆก่อนนะครับ โอ้พี่มดมีพ่นพิษ ตั้ม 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 นะ พี่มดโดนยิงไหมอือหือแสดงว่าต้องระยะที่ไกลพอสมควรนะฮะ ตั้ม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  โอ้โหใช้ได้เลย แรงมาก แรงกว่าคางอสูรอีกนะครับ เฮ้ยมีอะไรให้เก็บ อ๋อไม่ใช่ นะ กระบองฟาดยักษ์กลายเป็นกระบองศักดิ์สิทธิ์ตั้มตั้ม โอ้โห มันมีกี่เม็ดเนี่ย เราไปดู inventory Equip นะฮะ Inventory ดูนะฮะ ไม่รู้จะเห็นไหม ไม่เห็นนะครับ Merce ไม่เห็นนะ โอเค Golden Land นะ Skill Golden Land เราอ่านตรงนี้แล้วกันนะครับ Thrust armament นะฮะ into the ground นะ ก็คือแบบทุบจุ่มลงที่พื้นนะครับ Then gather strength to the unleash a blast of sacred นะฮะ energy นะครับ ก็จะเกิดพลังขึ้นมานะฮะ into golden dart นะครับ follow up with strong attack swing นะฮะ armament in a sweeping strike นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ แปลยากเหลือเกิน <laughs> แปลยากเหลือเกิน ก็ตามนั้นเลย <laughs> ตามนั้นเลยนะฮะ เรียกว่าจุ่มลงพื้นนะครับ จุ่มลงพื้น ไปจุ่มลงพื้นสวยๆกันนะฮะ สวยๆสวยๆตรงนี้ฮะ ชัดๆนะครับ frame rate จะได้สวยๆนะฮะ ขออนุญาตจุ่มนะครับ ฟาบ ตั้ม บว่า โคตรเท่ฮะ ตั้ม โอ้โห อย่างสวย เราจะมาดูด้านหลังกันนะครับ ชักตั้มตั้มตั้มนะ อือหือไฟคริสต์มาสนะฮะ ฮักตั้มตั้มตั้มโอ้โหอย่างกับขุดดินเลย ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้หาอะไรสนุกสนุกมาเล่นกันนะ มันๆนะครับ รู้ละว่าเราจะฆ่ามดระยะไกลยังไงนะฮะ นี่เป็น Ash of War ที่ระยะไกลพอสมควรนะ ระยะใกล้ยิงไม่โดนนะครับ <laughs> เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะ ไม่โดนมดนะ แต่ระยะไกลนี่โคตรแรง สองทีเรียกว่าจอดเลยนะฮะ แล้วเขากินค่า เอฟ พี ก็น้อยนะฮะ เอฟ พี cost อยู่ที่ สิบหก เอง ตัวนี้ เอฟ พี cost สิบสาม นะฮะ ยิงตัวเดียวนะครับ เวท อ๋อ ก็ด้วยความเวทก็น้อยด้วยนะ work นะ เป็นสาย holy นะฮะ ถึงแม้ตัวนี้ damage จะเยอะก็จริงครับ เป็น magic damage ตัวนี้เป็น holy นี้ถ้าเรา buff holy นะครับ แล้วเราก็ซัดเข้าไปน่าจะแรงขึ้นกว่านี้นะฮะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาชมนะฮะ คลิปสนุกสนุกหาของก็ Elden Ring นะฮะ ในวัน แรงงาน ที่จะหมดไปนะครับ สวัสดีครับ